สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ห่อหน้าห่อตาเด้อพี่น้องเด้อ
หอนาหอตา
ไปตลาด
ไปตลาดเด้อพี่น้อง
ไป
ไปไปไป
ขึ้นไปมอนขึ้น
ไป
ไปตลาดแดงกัน
ตลาดแลง
ไปเลาะซื้อเนาะ
เออ สิได้ยังกินแหละไปไปน้ำกันพี่น้อง
ไปหาเบิ่งก่อนเลย
อืม
คนคนมา
เดินทาง เกิดเป็นแม่หาแต่แนวกิน เดินเส้นทางไปตลาดพี่น้องเอ้ย เสียงรถหลายหลาย เบียดรถไฟรถลา ไฟ จะแม่ใหม่ เซโน โอ้ได้นี่ แล้วรถ ทางแม่ปีไก่เซโนเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นคือเขาสิเฮ็ดปั๊มเนาะ
เออแม่
สงสัยปั๊มน้ำมันเนาะ
เห็ดปั๊มน้ำมัน
เออ
ปตทอะไรอะไร
เออป
นั่นกันเห็ดอะไรอเมซอนได้ด่ะ
เออ ปั๊มเอาไว้ซ่อนแม่นบ่
เอออเมซอนกันนะจ๊ะ
อ่า
แล้วก็เห็ดอัน เพื่อนพูด ตัด
เออ
พวกประมาณจะใส่เวงจอกไปยันขับรถอยู่ตาเนาะ
เออ
แล้วผมก็ต้องยุ่งมันก็เหมาะสมเลยฮะว่ะ
แม่น เหมาะสม บรรยากาศช่วง ยามมื้อแลงออกมาหลินใครจะมาหลินก็มาหลิน กิน มีหยังก็ออกมากินอยู่คือคนเขาขายอยู่เบื้องทางนั้นแนวกินแนวอยากขายเบื้องทางนั้น
โอ้ใหญ่เนาะ
นี่ก็ตลาดเช้าเซโน ตลาดตอนเช้า ยามมื้อแลงนี่ก็บ่มีแล้วแนวกินแนวอยากต้องไปตลาดแลง อยากได้แนวกินก็คือไปตลาดแลง อืม ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเมืองเซโนเป็นแบบใด <laughs> นี่แหละเมืองเซโนเมืองอุทุมพรเด้อพี่น้องเด้อ เมือ อุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต นี่เด้ร้านยานี่แหละกันว่า
เออ
นี่ร้านยานี่แหละ
แม่นั่งตุ้มเลย
เออนี่ร้านนี่แหละเนี่ยเป็นซุ้มยาไว้ทองไม่ได้อยากกิน กินโลด ปั๊มน้ำมันสายสมร
งามก็ไปกับเขาเลยนะ น้องตา
อัปเดตเส้นทางไปตลาดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทางแตงโม ทาง นอน นี่ เซ เอกปั๊มอาเมซอน ทางนี้ อาเมซอนก็ออกไปทางนี้ ไม่น้อยเรามากินอาเมซอนตลอด
น้องจะมาหมักแล้ว
เรามัก <laughs> แม่น้อยเรามักกินอเมซอน มาตลอด
น้องเก็ตนะ
อ่า อยู่นี่นี่ตะกี้นี่เป็นพงเลื่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพงเลื่อยแม่มอนอยู่คุ้มนี่แหละตะกี้ตะกี้แต่ก่อนเพื่อนแม่มอนเนี่ยอยู่คุ้มทางนี้แหละ เอออยู่ในนี่แหละ ขายเฮือนอยู่ทางที่ตั้งแต่ปัจจุบัน แม่มอนอยู่ปัจจุบันนี่แหละ นี่นี่ คุ้มนี่แหละอยู่ทางในเพื่อนแม่มอนตะกี้แต่ก็ขายไปแล้วพี่น้อง ก่อนอยู่ก่อนเศร้าหมดแล้วอยู่นี่ สมัยแต่ก่อน สมัยแต่ลูกน้อย นี่เมืองเซโนเลย เอิ้นเมืองนี่เมืองไว้บ้านนอกเมืองนี่เป็นเมืองเด้อพี่น้องเด้อก็คือเป็น อำเภอนั่นแหละทางไทยก็เอิ้นอำเภอ ทางลาวก็เอิ้น เมือง เนาะ แขวงก็คือจังหวัดนั่นแหละ แขวง นี่รถเตียงนอนนี่รถเตียงนอนนอนไปเลย เวียงจันทน์รถเตียงนอนไปเวียงจันทน์มีเตียงนอนเลยไปเลย สบาย ไปทางไกลแล้วคือขี่รถเตียงนอนโลดมันจะบ่เมื่อย วงเวียนแล้ว วงเวียน ไปตลาดแลง
จะนอน
สีเหลืองคือกัน ร้านขายยานางเพชรก็มีเจ้าอยากซื้อ ไม่ยากอีหยังเจ้าก็ถามมาแล้วแหละ ยาไว้ท้องมาสิ จะซักจะไปกินก็ได้ลูกบำรุงผู้หญิงเฮา
นั่นเนาะ
ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดตลาดแล้วเด้อ เอาไปฝากรถ บ่อนฝากรถ ไปพี่น้องไปนำกันกับแม่น้อยเด้อแต่ละอืม
ไปพี่น้องไป
ซื้อปลาหนองวะ
หมูน้อยบ่น่ะ ออกมาก่อน ย่างหลอกก่อน
ซื้อสลัดซื้อหอมรวมเด้อพี่น้อง
สลัดได้จะบอก
ไปให้นางอ้นเพิ่น
โลดหาพัน
เพิ่นสิฟันปลาบ่ ตลาด
เออ สลัดบ่
แดง
กิโลสิบอันนี้ก็ พักนอกเลยจ้ะ ห้าพันสี่ก็ พัน
ขายโลดได้ยังสิบพัน
เนาะ พักนอกพักหอมรวมพักอันนั้นเดี๋ยวจ้ะ
เออ
สิบพัน
อืมสิไปก้อยปลากินก้อยปลา
ไปต่อ ก้อยปลากันกันนะคน
อืม อืม
สิก้อยปลาอะไรมันนี่ไหน
ไป บ่ได้บ่ได้ซอยเด้อเนื้อเด้อ
ก้อยป่านะ
หน้าก่อนสิ
ก้อยปลาก่อน
บ่ไปหาปลาก่อนไปกินปลาไปสั่น
ไปเลาะปลา
ไปเลาะก่อน
บ้านบ้านๆเนาะเนาะใช่ว่าเนาะ
อืม เออ มึงแน่สิ้นตากนี่นะเป็นตาแซ่บฉันน้อย มีสิ้นอันนี้นะ คักอะไรเนาะอืม โลเท่าใดนี่ อืม งัวหรือควายนี่
ซื้อเมื่อมื้อน่ะมันเหนียว
หึ เป็นแบบมึงอุ้ยขมักอะไรได้แบบนี้หยุดก่อนอดก่อน ความดัน
เฮ้ย
ฮะ
เขาเคยซื้อน้ำไผ่กัน
เดี๋ยวซื้อน้ำไผ่ก็ซื้อได้ข่อยนะน้ำไผ่ก็คือกันหมดนั่นแหละ อืมงัวเผา อือ
มีเป็นหมัดก็มี
เอองัวเผา ซื้อปลานิลพี่น้อง หกสิบพันกีบตัวหนึ่งเป็นไงพี่น้องปลานะงามแท้ๆอุ้ยงามแท้ปลา ปลาแม่น้ำคลอง
เออ
ปลาน้ำคลองเลยนี่ นี่ปลาในปลาเนี่ยนี่ อืมเป็นตัวจะก้อยนะ
อืม
ซื้อมะเขือให้นางละนางเออนะอดเพิ่นกระป๋อมพี่น้องเบิ่งในกระป๋อม <laughs> ซื้อปลาด้วยพี่น้องแม่มอนซื้อปลาเสื่อมโลนี่พูดหนึ่ง
เนี่ยเหนียวหมดเลย
สี่สิบพันกีบ
บ่แม่น
อืม
ปลาวานนี่บ่
โอ้ยปลามันห่อนเอาขึ้นมามันก็เป็นแบบนี้แล้วเฮ้ยมือนี่แหละปลานี่นะเออ
แนวนั้นบ่ แต่ว่านี่มันแล้วแล้ว
อืม อืม สำบายดีลูกสาวข่อยขายผัก แม่บ่มีแนวซอยอีหล่ะจักสิซอยอีสัง มาซื้อปลามาปิ้ง รอออกพี่น้องรอออกเมื่อบัดนี้
ซื้อซอยน่ะสาวเขาแน่เลย
สำบายด
เออสีบายดีเฮ้ยขายของกิน
ไหมค่ะ เออแตงใบซอยยังโตดอกมื้อนี้แตงซื้อปลามื้อปิ้ง
เออบ่
อันนี้ก็หมูคู่เดียวกันพี่น้องคนขายของกินสำเร็จรูป
สาวขายดี ไอ้หมอนซื้อซอยในสาวเขาด่วนๆเร็วๆซื้อซอยเอื้อย
ให้คอยซอยยังน่ะสาวนี่
นี่
ว่า
ซื้อซอยเอื้อยเขาด่วน
มาแตงคอยกับ
ๆอันนี้พักนี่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 เอาเมื่อลวกกินนี่ซื้อ
มิซื้อละมื้อเช้านี่ ฮะ
ซื้อพักนี่ลวกกินน่ะ
พักอันนี้
อืม
โอ้ยซอยน่ะสาวนี่น่ะสาวเด้อพี่น้องน่ะสาวเด้อนี่
ซื้อซอยเราอยู่ เออนะ
น่ะสาวแม่มอนน่ะสาวแม่น้อยนำกัน
สาวแท้ๆน้องแม่
อืมน่ะสาวแท้ๆ อืมน้องแม่
อืมงามเลยพักนี่นะ
มาเท่าไรนี่ฮะ
เอามาเอามา
มาเท่าไรเอามาเอามา
นี่ดีให้สามมัด
สามมาเท่าไรสิบ
สิบพัน
แน่
อืมอืมเอา
เย็นเอาไป
เอาก็เอาสามมัดเอาก็
เอาเอาซอยซอยน้าสาวตัวเองพี่น้อง
เลือกอัน นี่
อืม
นี่เด้อเด้อเลือกอันนี้ใหญ่ๆจะตุ้ยดอกแต่ลายเขาหน่อยเด้อ เอาเอาซอยคนละสิบพัน
บ่ได้เคยเต็งบ่กินหยังแล้วของกินหันเต็งสิมาเฮ็ดเองเองมื้อนี้นะอืม
มาโลดนะจ๊ะเออ
แม่น้อยเพิ่นก็ซอยนะสาวสามข้อยก็ซอยสามมัดสิบพันกีบพี่น้อง
นี่เด้นี่เด้ ร้าน
อืม เอาคลิปนี้ก็มาตลาดแลงเด้อพี่น้องลาก่อนเด้อจ้า
ได้สมาธิฮุบฝึก เนาะไอ้บอล
ได้ของกินเป็นพวง
สมาธิฮุบฝึก
เออสมปีฮุบผึก
สอง
อืมสองครอบครัว
แม่นมันต้องได้หลายเด้อ
นี่มีแต่ผักนะ กินผักมีวิตามิน เอาหอยใส่ข้าวหลดตัวนี้ เอาหอยใส่ข้าวหลด อืม
ของข่อยนะของเจ้า
อืมเอาลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย อืม